ลองนึกภาพเสียงเปิดคลิปดังขึ้น พร้อมกับผู้ชายเสียงชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงตื่นเต้นจริงใจ ราวกับกำลังเปิดประตูสู่โลกใหม่ เขาพูดว่า คุณรู้ไหมครับ ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ บางครั้งไม่ได้มาจากการอยู่ท่ามกลางฝูงชน ไม่ได้มาจากการมีคนมากมายห้อมล้อม แต่กลับมาจากการที่คุณสามารถอยู่กับตัวเองได้ทำอะไรด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องแคร์สายตาใคร และไม่กลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เพราะนั่นคือทักษะที่เปลี่ยนทั้งชีวิตและจิตใจของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่องพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว โดยโกโดโทกิโอ การกล้าอยู่คนเดียวไม่ใช่ความโดดเดี่ยวที่ว่างเปล่า แต่คือสนามซ้อมที่แท้จริงของการรู้จักตัวเอง ลองคิดสิครับ ในขณะที่หลายคนวิ่งวุ่นหาความหมายจากจำนวนเพื่อนใน Facebook หรือจากการไม่พลาดงานสังสรรค์ใดๆเลย พวกเขาอาจไม่เคยได้ยินเสียงจริงๆของหัวใจตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ในทางกลับกัน คนที่กล้าเดินเข้าร้านกาแฟคนเดียว นั่งอ่านหนังสือเงียบๆ หรือออกเดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งด้วยตัวเอง กลับได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน ได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร และต้องการอะไรจากชีวิต ตอนเด็กๆ เราถูกสอนมาตลอดว่า คนที่มีเพื่อนเยอะคือคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็นที่รักของทุกคนคือคนที่น่าชื่นชม แต่ใครกันล่ะ ที่จะบอกคุณว่า คุณที่กล้าใช้เวลาอยู่กับตัวเองต่างหากคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ลองนึกภาพนักดนตรีที่ฝึกซ้อมอย่างหนักคนเดียวในห้องเล็กๆ หรือศิลปินที่นั่งอยู่หน้าผืนผ้าใบจนดึกดื่นโดยไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ความยิ่งใหญ่และผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจมักถือกำเนิดในความเงียบเช่นนั้น คุณที่ต้องอยู่กับคนอื่นตลอดเวลา มักเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ คุยเรื่องไร้สาระเพื่อตอบสนองความเหงาหรือกลัวการถูกปฏิเสธ แต่คนที่ทำอะไรคนเดียวได้ กลับเลือกใช้พลังงานของตัวเองไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่า พวกเขาไม่แคร์ว่าจะมีเพื่อนกี่คน ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่กลับขัดเกลาเอกลักษณ์ตัวเองอย่างเงียบๆ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องก้าวออกไป พวกเขาก็มีเสน่ห์ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม คุณอาจเคยเห็นคนที่ทุ่มเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนมากมาย แต่ลึกๆแล้วกลับยังรู้สึกโดดเดี่ยว ในขณะที่บางคนแม้จะอยู่คนเดียว แต่กลับมีความสุข มีความชัดเจน และมีพลังชีวิตเต็มเปี่ยม นี่แหละครับคือความแตกต่างของการแค่อยู่กับคนอื่น กับการอยู่กับตัวเอง ความจริงที่แรงและเจ็บก็คือ หลายคนไม่ได้อยากประสบความสำเร็จจริง ๆ พวกเขาแค่อยากไม่รู้สึกด้อยเวลาเห็นคนอื่นเก่งกว่า หลายคนไม่เคยลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพราะกลัวจะพบว่าตัวเองไม่มีความฝันหรือเป้าหมายจริง ๆ และมันก็ง่ายกว่ามากที่จะหลบหนีความจริงนั้นด้วยการจมอยู่ในความวุ่นวายของคนอื่น แต่การกล้าอยู่คนเดียวคือการยอมเผชิญหน้ากับความจริงในใจ มันเหมือนคุณยืนอยู่หน้ากระจกในห้องมืด มองเห็นเงาของตัวเองชัดที่สุด ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีการเปรียบเทียบกับใคร คุณเห็นตัวเองในทุกด้านทั้งแสงสว่างและเงามืด และจากตรงนั้นคุณถึงจะเริ่มต้นปรับตัว พัฒนาและเติบโตได้อย่างแท้จริง โกโดโทกิโอะนักคิดผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตัวเองเคยบอกเอาไว้ว่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่การตัดขาดผู้คน แต่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคง ให้คุณยืนหยัดได้โดยไม่ต้องเกาะเกี่ยวใคร เมื่อคุณเข้มแข็งจากภายใน คุณก็พร้อมจะสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าจริง ๆ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความกลัวว่าจะถูกทิ้งหรือถูกเกลียด ลองนึกภาพคุณกำลังเดินอยู่บนถนนสายหนึ่ง ไม่มีเพื่อน ไม่มีฝูงชน ไม่มีใครคอยบอกทาง แต่คุณเดินอย่างมั่นคงด้วยสองเท้าของตัวเอง คุณหายใจลึกๆ มองท้องฟ้า มองรอบข้าง และรู้สึกว่าทุกก้าวที่เดินไปคือการเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ ไม่มีใครต้องยอมรับ เพราะคุณยอมรับตัวเองแล้ว ทักษะนี้แหละครับที่จะทำให้คุณเฉียบคม แข็งแกร่ง และเป็นอิสระยิ่งขึ้นในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตัวตน ความคิด หรือจิตวิญญาณ คนที่ทำอะไรคนเดียวเป็น ไม่กลัวถูกเกลียด ไม่กลัวความเงียบ และไม่กลัวจะเดินคนเดียว จะไปได้ไกลกว่าที่คนส่วนใหญ่จินตนาการ และสุดท้ายผมอยากบอกคุณว่า ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การมีผู้ติดตามมากมาย หรือเสียงปรบมือดังก้องในห้องประชุมใหญ่ แต่ความสำเร็จแท้จริงเริ่มต้นจากการที่คุณกล้าเผชิญหน้ากับความเงียบในใจตัวเอง กล้าเดินออกไปข้างนอกคนเดียว และยังยิ้มได้ เพราะคุณรู้ว่าคุณคือใคร และคุณกำลังเดินไปทางไหน พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว คือพลังที่เกิดจากความกล้าตัดสินใจและลงมือทำโดยไม่รอใคร เป็นความสามารถในการเปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้เป็นสนามฝึกฝน เป็นพื้นที่ที่คุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดที่สุด และเริ่มต้นสร้างสิ่งที่เป็นของตัวเอง ความหมายของมันไม่ได้จำกัดแค่การทำงานลำพัง แต่มันคือทัศนคติ การฝึกฝน และกระบวนการคิดที่ยืนได้ด้วยตัวเอง เวลาใครถามว่าทำไมต้องทำคนเดียว คำตอบคือ เพราะโลกต้องการคนที่กล้าทดสอบความคิดก่อนคนอื่น กล้าลงแรงมากกว่าคนทั่วไป และกล้ารับความเสี่ยงที่คนอื่นไม่รับ ข้อดีชัดเจนที่สุดคือ การได้เวลาและพื้นที่สำหรับการฝึกฝนจริง ๆ เมื่อคุณทำอะไรคนเดียว คุณไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีการปรับให้เข้ากับหมู่คณะ คุณมีโอกาสทดลองจนเจอวิธีที่เหมาะกับตัวเอง และนั่นนำไปสู่การพัฒนาทักษะที่ลึกและเฉียบขาด ความเป็นอิสระทางความคิดเกิดขึ้น ความมั่นใจเพิ่มขึ้น เพราะคุณเป็นคนเห็นผลลัพธ์จากการลงมือด้วยตนเอง และอีกทั้งการทำคนเดียวยังฝึกความรับผิดชอบที่แท้จริง เมื่อไม่มีใครรับผิดชอบแทน คุณจึงเรียนรู้การแก้ปัญหา สร้างทรัพยากร และออกแบบแนวทางของตัวเองได้เร็วกว่า แต่ในอีกด้าน พลังนี้ก็มีข้อเสีย ถ้าใช้ไม่เป็นหรือขาดความระมัดระวัง มันง่ายที่จะกลายเป็นการตัดขาดจากมุมมองที่หลากหลาย การอยู่คนเดียวมากเกินไปทำให้เกิดมุมมองลำเอียง ขาดการตรวจสอบความคิด และเสี่ยงต่อการยึดติดกับวิธีการที่ไม่เหมาะสม นอกจากนี้คนที่ทำทุกอย่างคนเดียวมักแบกรับภาระหนัก จิตใจอาจเหนื่อยล้าจนพังได้ หากขาดระบบการพักผ่อนหรือเครือข่ายสนับสนุน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอาจสั่นคลอนได้ หากเราไม่ให้ความสำคัญกับการสื่อสาร ความสำคัญของการกล้าทำอะไรคนเดียวอยู่ตรงที่ โลกยุคนี้ให้คุณค่าแก่คนที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ด้วยทรัพยากรจำกัด คนที่คิดต่างและกล้าทดลอง มักนำหน้าคนอื่นในเชิงนวัตกรรมและโอกาสทางธุรกิจ การทำคนเดียวสอนให้เราเป็นผู้ตัดสินใจที่ชัดเจน เพิ่มความคล่องตัวทางการกระทำ และเมื่อนำไปสู่ผลงานที่จับต้องได้ โอกาสแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่งก็จะตามมาในรูปแบบของการสร้างมูลค่าแท้จริง แต่ต้องย้ำว่าไม่ได้มีสูตรวิเศษ การทำคนเดียวเป็นทั้งต้นทุนและเครื่องมือ หากใช้ร่วมกับการเปิดรับ feedback และการรู้จักขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ผลลัพธ์จะยิ่งมีน้ำหนัก
เคล็ดลับที่ทำให้พลังนี้ใช้งานได้จริง เริ่มจากการตั้งใจฝึกแบบมีระบบ เริ่มด้วยโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่คุณสามารถทำคนเดียวจนเสร็จ ภารกิจเล็กเหล่านี้เป็นเหมือน set weight สำหรับใจ สร้างวินัยด้วยการแบ่งเวลาเป็นบล็อก เช่น ยี่สิบ นาทีต่อวันเพื่อฝึกทักษะนั้นๆ ทำบันทึกความคืบหน้า และตั้งตัวชี้วัดเล็ก ๆ เพื่อวัดผล อย่าลืมสร้าง ritual ที่ชัดเจนก่อนเริ่มทำงานคนเดียว เช่น ชงกาแฟ อุ่นเสียง หรือจัดโต๊ะให้เรียบร้อย เพื่อให้สมองรับสัญญาณว่าถึงเวลาทำงานจริง ฝึกการรับฟังตัวเองด้วยการจดบันทึก ถามตัวเองทุกสัปดาห์ว่าสิ่งที่กำลังทำสอดคล้องกับเป้าหมายหรือไม่ เมื่อพบว่าตัวเองติดกับดักหรือหลงทาง ให้เปิดรับมุมมองภายนอกเป็นระยะระยะเพื่อแก้ไขทิศทาง อย่าปล่อยให้ความเป็นอิสระกลายเป็นความดันทุรัง ใช้หลักทดลองและแก้ไขรวดเร็ว ทดลองในขนาดเล็กก่อนขยายผล ให้ feedback loop ทำงานอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้พักผ่อนเชิงสร้างสรรค์ก็สำคัญ เช่นเดินคนเดียวในธรรมชาติ เพื่อคลายความตึงเครียด และให้ความคิดได้ต่อยอด ผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยนั้นมีลักษณะเป็นการทบต้นทบดอก เมื่อคุณสะสมทักษะและผลงานที่มีคุณค่า วันหนึ่งโอกาสทางการงานหรือทางธุรกิจก็จะมองเห็นคุณ ความสามารถในการทำงานคนเดียว ยังทำให้ต้นทุนการเริ่มต้นกิจการต่ำลง เพราะคุณสามารถเริ่มต้นด้วยคนเดียว พิสูจน์แนวคิด แล้วจ้างคนเมื่อธุรกิจขยายตัว ความได้เปรียบของคนทำอะไรคนเดียวคือ ความเร็วในการตัดสินใจ ความสามารถในการทดลองซ้ำ และความชำนาญที่เฉียบคม ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ตลาดให้ค่าตอบแทนสูง แต่ต้องระวังไม่ยึดติดกับความเชื่อผิดๆว่า การอยู่คนเดียวเท่ากับการรวยโดยอัตโนมัติ ความมั่งคั่งยังต้องการกลยุทธ์ ความเข้าใจตลาด และเครือข่ายเมื่อถึงเวลาขยาย คำถามสำคัญคือ การกล้าทำอะไรคนเดียวจะทำให้ผู้อ่านประสบความสำเร็จได้จริงหรือ คำตอบคือได้ แต่มีเงื่อนไข หากคุณนำความกล้านั้นมาพร้อมกับวิธีคิดเชิงทดลอง วินัย และการเปิดรับข้อมูลเพื่อปรับปรุง ความสำเร็จจะมีโอกาสสูง แต่หากแค่ทำคนเดียว โดยไม่มีการวางแผน ไม่มีการวัดผล หรือปฏิเสธความช่วยเหลือ ความพยายามอาจเปล่าประโยชน์ ดังนั้นการทำคนเดียวต้องเดินคู่กับการคิดเชื่อมโยง และการเรียนรู้จากผลลัพธ์ ในชีวิตประจำวัน การฝึกทำอะไรคนเดียวช่วยให้คุณมีสมาธิ งานเสร็จเร็วขึ้น ความเครียดลดลง เพราะไม่ต้องรอใคร และคุณจะรู้จักการจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น ทำให้เวลาในแต่ละวันมีคุณภาพมากขึ้น ความรู้ก็เพิ่มขึ้นจากการฝึกปฏิบัติจริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี และในระยะยาว คุณจะเห็นว่าชีวิตเปลี่ยนจากคนที่พึ่งพาคนอื่น เป็นคนที่สร้างทางให้ตัวเองได้ ลองดูภาพเหตุและผลแบบเป็นขั้นเป็นตอนง่ายๆ เมื่อความคิดเชิงลบเกิดขึ้น เช่น ความกลัวว่าจะล้มเหลว จะนำไปสู่การไม่กล้าทำ ผลคือโอกาสที่ควรมีจะเลื่อนผ่านมือไป จากนั้นความรู้สึกเสียดายสะสม กลายเป็นความเสียใจ และสุดท้ายเป็นรูปแบบชีวิตที่ติดอยู่กับสถานะคงที่ ตรงกันข้าม หากความคิดเกิดเป็นความอยากลอง คุณลงมือทำคนเดียวเล็กๆสำเร็จหนึ่งครั้ง ความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้น คุณกล้าทดลองต่อ และสะสมผลสำเร็จเล็กๆ จนเปลี่ยนเป็นทักษะ แผนการเริ่มต้นและโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้น เป็นวงจรบวกที่ขับเคลื่อนชีวิตสู่ความสำเร็จ ตัวอย่างจากภาพยนตร์ช่วยยึดความเข้าใจได้ชัดเจน ตัวละครมาร์ควอตนี่ใน The Martian ติดอยู่บนดาวอังคารคนเดียว เขาต้องพึ่งพาความรู้และทรัพยากรจำกัด วิธีคิดเชิงทดลองของเขาคือแบบแผนการทำงานที่ละเอียด เขาทดลอง แก้ไข ล้มแล้วลุกขึ้น ทำซ้ำ การทำคนเดียวในสถานการณ์สุดขีดของเขา แสดงให้เห็นว่าการมีขั้นตอน การบันทึกข้อมูล และความเฉียบคมเชิงวิธีเป็นส่วนสำคัญของการรอด และสุดท้ายการกลับสู่โลกทำให้เขาได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จในมิติที่ใหญ่ขึ้น อีกตัวอย่างคือชัคโนแลนใน Cast Away ชายผู้เคยพึ่งพาชุมชนรอบด้าน และชีวิตเป็นตารางการทำงาน พอถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ความเงียบพาเขาไปสู่การสำรวจตัวเอง เขาฝึกทักษะพื้นฐาน สร้างความหมายให้ชีวิตใหม่ และเมื่อกลับมาเขามองโลกและความสัมพันธ์ต่างออกไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงภายในที่เกิดจากการอยู่คนเดียว ส่วนตัวอย่างที่เป็นคำเตือนคือ Into the Wild ผู้ที่เดินออกจากสังคมเพื่อค้นหาอิสระสุดขลึง แต่ขาดการเตรียมพร้อมและการเชื่อมโยงที่จำเป็น ผลคือบทสรุปที่โศกสันตกรรม แสดงให้เห็นว่าการกล้าทำคนเดียว ถ้าไม่มีสติและเตรียมตัวอย่างเหมาะสม อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น เมื่อวิเคราะห์พัฒนาการของตัวละครจากต้นเรื่องถึงท้ายเรื่อง เราเห็นเส้นทางเดียวกันซ้ำๆ คือช่วงแรกมีความไม่พร้อมหรือกังวล ต่อมาลงมือ ฝึกฝน แก้ปัญหาแบบเป็นระบบ เกิดความชำนาญ และสุดท้ายกลับสู่สังคม ด้วยความเข้าใจตัวเองที่ลึกกว่าเดิม วิธีนี้สามารถทำให้คนเปลี่ยนชีวิตได้จริง หากทำอย่างมีสติ และมีการตัดสินใจที่ฉลาด ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำอะไรคนเดียวจริง ๆ ให้ลองทำตามขั้นตอนนี้ก่อน หนึ่ง. เลือกโปรเจกต์ขนาดเล็กที่มีผลลัพธ์จับต้องได้ สอง. แบ่งงานเป็นชิ้นเล็ก ๆ และกำหนดเวลาชัดเจน สาม. บันทึกผลในแต่ละวันและสรุปสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อดูแนวโน้ม สี่. หาแหล่งข้อมูลหรือคนหนึ่งคนที่คุณจะขอคำปรึกษาเป็นระยะระยะ แต่ไม่เข้าไปควบคุมผลงาน ห้า. ให้รางวัลตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายเล็ก ๆ เพื่อรักษากำลังใจ และ หก. สังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งในสมรรถนะ การเงินและความสัมพันธ์ เพื่อประเมินว่าทิศทางที่คุณเลือกคุ้มค่าหรือไม่ สรุปแล้วพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวคือเครื่องมือที่ทรงพลัง ไม่ใช่เวทมนต์ มันทำงานผ่านการฝึกวินัย การทดลอง และการสะสมทักษะ ถ้าใช้ร่วมกับการเปิดรับ feedback และการจัดการความเสี่ยง มันจะเป็นต้นทางของความแตกต่างในชีวิต ทั้งในเชิงทักษะ โอกาส และแม้แต่ความมั่งคั่ง แต่ถ้าทำโดยไม่คิดหรือหลงไหลในความเป็นอิสระจนแยกตัวออกจากโลก มันก็อาจกลับมาทำร้ายเราได้ ดังนั้นกล้าที่จะอยู่คนเดียว แต่ฉลาดพอที่จะเรียนรู้ ปรับ และเชื่อมโยงเมื่อถึงเวลาที่ต้องการเชื่อมโยง นี่คือสูตรที่ทำให้พลังนี้เปลี่ยนชีวิตได้จริง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณคิดถึงโปรเจกต์ที่อยากเริ่ม ลองเริ่มวันนี้ด้วย สิบห้า นาที แล้วจดบันทึกว่ารู้สึกอย่างไร เมื่อลงมือเพียงครั้งเดียว คุณอาจจะพบว่าโลกทั้งใบไม่ต้องเปลี่ยน แค่คุณกล้าที่จะเริ่ม ก็เพียงพอให้ชีวิต เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่คุณต้องการแล้ว ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามีพลัง อยากลองอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น อยากค้นหาตัวเองจริง ๆ ผมอยากชวนให้คุณลองคอมเมนต์ประสบการณ์ด้านล่าง และส่งต่อพลังนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ในทุกสัปดาห์ เพราะบางครั้งเพียงก้าวเดียวที่คุณกล้าเดินด้วยตัวเอง ก็อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ สุดท้ายหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุดหากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยา และการพัฒนาตัวเองสำหรับคลิปนี้ผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ